ความจริงอันลึกซึ้งที่เกิดขึ้นกับจิตสำนึกของมนุษย์หรือจิตวิญญาณทุกดวงที่ได้บรรลุถึงธรรมชาติสูงสุด คือวิทยาศาสตร์แห่งความรู้แจ้ง ทางจิตวิญญาณที่ร่ำร้องเรียกหาให้พวกเราทุกคนค้นพบประสบการณ์แห่งการตื่นรู้ขั้นสูงสุดนี้ ด้วยการปลดล็อกความเข้าใจชีวิตขั้นสูงสุดที่ทำให้เราสามารถค้นพบความรับรู้ในระดับจิตวิญญาณได้อย่างแท้จริง The Immortal Truth สัจธรรมนิรันดร์เขียนโดยอาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุข ครูทางจิตวิญญาณระดับโลก Super Tuner ผู้ค้นพบการวางระบบจิต Mindset และวิธีการใช้ชีวิต เสียงอ่านโดย จีน่า Jumping Love by The Master Coach Academy บทที่ 13 ว่าด้วยนิพพาน episode ที่ 1 เมื่อเจมส์คิงแรนเขียนเรื่องสมองสินธัตถะ ได้กล่าวถึงประสบการณ์เร้นลับของเจ้าชายสินธัตถะ ซึ่งต่อมาได้ตรัสรู้อนุตตรสัมโพธิญาณเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันเป็นความจริงขั้นสูงสุดว่า เจ้าชายสินธัตถะทรงได้สัมผัสกับความรู้อย่างล้ำลึกที่ทำให้มรรคเก่าได้สิ้นสุดลง และเข้าสู่ความรู้แจ้งอันบริสุทธิ์สูงสุดที่เรียกว่าการเข้าถึงอริยมรรคอันสูงสุดคือการตรัสรู้ ผมรู้สึกกับตัวเองทุกครั้งที่ปลีกวิเวก นั่งสมาธิอยู่ในถ้ำ ในห้องนอน หรือแม้แต่หุบเขาเร้นลับในทิเบต ปากีสถาน อินเดีย เนปาล สิกขิม และทุกหนแห่งในโลก สิ่งที่ผมรู้สึกอยู่เสมอนั้น ก็คือผมปรารถนาเหลือเกินที่จะฝึกฝนอย่างลึกซึ้ง ผมให้คำปฏิญาณกับตนเองอยู่เสมอว่า ผมจะเรียนรู้ธรรมชาติของจิตใต้สำนึกนี้อย่างแท้จริง ไม่ได้เรียนรู้เพื่อทำให้มีสภาวะเหนือกว่าคนอื่น หรือยิ่งกว่าใคร แต่เป็นการเรียนรู้ที่ต้องการสัมผัสความจริงขั้นสูงสุด เท่าที่มนุษย์คนหนึ่งจะค้นพบประสบการณ์อันล้ำลึกนี้ได้ ผมพยายามศึกษางานของดร.ทิโมธี เลียลี อดีตอาจารย์ภาคจิตวิทยา มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด เมื่อเกือบ 40-50 ปี ก่อนที่กล่าวถึงประสบการณ์หยั่งรู้ของจิตวิญญาณ และได้อธิบายการก้าวกระโดดสู่วงจรของจิตสำนึกใหม่ ที่เรียกว่าการเข้าสู่ความรู้แจ้งแบบหลุดพ้น ซึ่งประสบการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นกับผมครั้งแล้วครั้งเล่า เป็นประสบการณ์ที่เข้าถึงความรู้สึกแห่งจิตวิญญาณ ที่ไม่สามารถหาคำอธิบายได้ เป็นประสบการณ์การเข้าสู่เครือข่ายของสมอง และจิตใต้สำนึก ซึ่งมีสภาวะเหมือนกำลังล่องลอยอยู่ในจักรวาล เป็นความรู้สึกที่ทำให้อดีตและปัจจุบันหล่อหลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียว จนไหลลื่นไปสู่ความรู้สึกแห่งอนาคต หรือความเข้าใจความจริงของโลกสมมุติที่เป็นอิสระจากตัวตน ทั้งยังทำให้ผมได้รู้ความจริงว่า ผมได้พบสภาวะการปล่อยวาง ความคิด รู้สึกถึงความสำเนียกแห่งดวงวิญญาณที่อยู่เหนือความสัมผัส ทางร่างกาย หรือทางกายภาพของโลกภายนอก เรียกได้ว่าเกิดสปาร์คทางจิตใต้สำนึกอย่างรุนแรง ในระดับของควอนตัมจิตวิญญาณ อนุภาคคลื่นไฟฟ้าที่เล็กที่สุดของไบโอพลาสมา หรือในระดับควาร์ก อนุภาคที่เล็กที่สุดในนิวเคลียส ซึ่งทำให้ความตระหนักรู้นั้นสลายไป เป็นอิสระอยู่ในปัจจุบันขณะ ความรู้สึกมากมายที่เคยฝังลึกในความมีอยู่สลายไป ทำให้เราได้รับรู้ความรู้สึกที่เหนือกว่าทุกสิ่ง ทุกอย่างที่เราเคยมี หรือเคยเป็น เป็นความรู้สึกเสมือนเข้าถึงเอกภพ ซึ่งเป็นอิสระจากกาลอวกาศ หรือกาลเวลา ทำให้ความรับรู้ที่ไม่เคยรับรู้มาก่อน ทะลุทะลวงพุ่งพรวดไปในจักรวาล ซึ่งประสบการณ์อันล้ำลึกนี้ได้เกิดขึ้นกับเจ้าชายสิทธัตถะ ผู้ได้รับการนอบน้อมจากพวกเราชาวพุทธศาสนิกชนทุกคนว่า ทรงได้บรรลุถึงอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณสูงสุด คือสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง สภาวะความรู้สึกที่เป็นอิสระจากทุกสิ่งทุกอย่าง และธรรมชาติความเร้นลับของชีวิตที่ทำให้เราทุกคนบรรลุถึงจิตอันบริสุทธิ์ ไม่ว่าจะเรียกว่าอะไรก็ตาม แต่เป็นการได้เข้าถึงสภาวะการรับรู้ หรือมีการรับรู้เกิดขึ้นในสภาวะที่ล้ำลึก และสูงสุด ธรรมชาติแห่งการตรัสรู้ ทำให้เราได้กลับไปสู่ความเป็นอมตะนิรันดร์กาล ความรู้แจ้งนี้แหละคือวิญญาณ ความรู้แจ้งนี้แหละคือการตรัสรู้ ความรู้แจ้งนี้แหละคือการสิ้นสุดของการเวียนว่าย ดิ้นรน แสวงหา ที่สุดของแห่งความรู้แจ้งทั้งหมด คือความรู้แจ้งแห่งสัจธรรม คือความรู้แจ้งแห่งนิพพาน เป็นธรรมชาติที่อยู่เหนือสมมุติ บัญญัติ อยู่เหนือคำอธิบาย อยู่เหนือการอธิบาย อยู่เหนือการเล่าขาน ทั้งหมดนี้ใช่ว่าจะไม่ดำรงอยู่ ใช่ว่าจะบรรจบพบกันไม่ได้ ใช่ว่าจะเป็นเพียงกล่าวขาน แต่คือความรู้สึกอันลึกซึ้งแห่งจิตวิญญาณ ที่กำลังเข้าถึงความรับรู้แห่งชีวิต และวิญญาณ จิตวิญญาณได้เข้าถึงสภาวะความรับรู้เช่นนี้แล้ว จิตวิญญาณได้เข้าถึงความรับรู้ที่เป็นประสบการณ์สูงสุด ในการดำรงอยู่ ไร้คำอธิบาย ไร้ซึ่งกาลเวลา ไร้สภาวะอมตะนิรันดร์ และกำลังก่อกำเนิดขึ้นโดยฉับพลัน ธรรมชาติเช่นนี้แหละ ที่ทำให้เราทุกคนได้ตระหนักรู้แล้วว่า ได้เข้าสู่กระบวนการความลึกลับของชีวิต หรือความรู้แจ้ง ซึ่งก็คือสิ้นสุดการแสวงหา สิ้นสุดการไขว่คว้าดิ้นรน สิ้นสุดสิ่งที่ไขว่คว้าปรารถนา เข้าถึงธรรมชาติโดยเนื้อแท้ เป็นแก่นธรรมอันบริสุทธิ์ เป็นแก่นแท้แห่งจิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่ ที่ทำให้เราได้บรรจบพบกัน ในกาลเวลาที่เป็นนิจนิรันดร์ วิญญาณได้ค้นพบตัวเอง ได้รู้จักธรรมชาติอันแท้จริง และความรู้สึกในธรรมชาติอันจริงแท้ ที่ทำให้เกิดการตรัสรู้หรือรู้แจ้งในตัวเองเช่นเดียวกัน ด้วยรักจากหัวใจ อาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุข ครูทางจิตวิญญาณระดับโลก Super Tuner